ต้อนรับเข้าสู่ฮาร์ดคอข่าวรายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเขมสรหนูขาวนะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้ติดตามโครงการคืนภาษีสำหรับรถยนต์คันแรกของรัฐบาลนะคะก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังพยายามที่จะผลักดันเข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อมีการขยายเวลาโครงการนี้ออกไปแต่ปรากฏว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ไม่ได้มีการพิจารณาในเรื่องนี้นะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้เรื่องของรถยนต์ปรากฏว่าเป็นปัญหาค่ะเรื่องของการผลิตเรื่องของการส่งมอบให้กับลูกค้าปรากฏว่าค่อนข้างล่าช้านะคะคุณบรรจงลงพื้นที่ไปฟังเสียงสะท้อนในเรื่องนี้มาติดตามจากคุณบรรจงค่ะ
ถือเป็นคำถามยอดฮิตสำหรับลูกค้าที่จะใช้สิทธิ์ในโครงการรถคันแรกทีเดียวนะครับ ว่าถ้าเขาจองรถภายในปีนี้ แต่ว่ารับรถไม่ทันปีนี้ต้องไปรับปีหน้าแทนนั้น จะสามารถใช้สิทธิ์ในโครงการรถคันแรกเพื่อขอเงินภาษีคืนได้หรือไม่ ซึ่งที่สุดแล้วก็อยู่ที่การตัดสินใจของรัฐบาลนะครับ ว่าจะมีการขยายอายุของโครงการนี้ออกไปหรือไม่ครับ เหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อปลายปีก่อนคือสาเหตุหลักที่ทำให้การผลิตและส่งมอบรถยนต์ในปีนี้ทำได้ล่าช้า เพราะโรงงานผลิตรถและผลิตชิ้นส่วนรถได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทำให้ปีนี้ลูกค้าที่จองรถยนต์ต้องถือใบจองนานหลายเดือนกว่าจะได้รับมอบรถ โดยเฉพาะรถที่เข้าหลักเกณฑ์คืนภาษีรถคันแรกที่มียอดจองสูงเป็นพิเศษ เซลล์ขายรถยนต์รายนี้บอกว่าลูกค้าที่จะใช้สิทธิ์ในโครงการรถคันแรกหลายราย กังวลว่าหากจดทะเบียนซื้อขายรถไม่ทันปีนี้ อาจจะไม่ได้รับเงินคืนภาษีสูงสุด หนึ่งแสน บาท ถ้าเกิดว่ามีการขยายเวลาออกไปนี่เรามองว่ายังไงบ้าง
ดีค่ะ เพราะว่าทำให้ถ้าในแง่ของโชว์รูมรถหรือว่า ธุรกิจขายรถยนต์เนี่ยจะทำให้ดีดีเลยแหละเพราะว่าจะทำให้ยอดขายพุ่งขึ้นมาก
อืม
แล้วก็ดีต่อลูกค้าด้วยเขาจะได้ไม่กังวลมากเวลาเขามา จองมาซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ขณะที่ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์รายหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการระบุว่าเห็นด้วยกับการขยายอายุโครงการออกไป เพราะปีนี้ยอดใบจองรถล้นมาก แต่การส่งมอบรถบางยี่ห้อบางรุ่นต้องรอกันไปจนถึงปีหน้า โดยต้องการให้ขยายสิทธิ์การจองออกไปด้วยถึงปีหน้า หรือตามกรอบงบประมาณที่รัฐบาลกำหนด เพราะหากจำกัดสิทธิ์เฉพาะผู้จองรถภายในปีนี้ ถ้าหากศูนย์รถต้องการช่วยลูกค้าโดยออกใบจองย้อนหลัง หรือแก้วันที่ในใบจองให้ คำถามคือรัฐบาลจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างไร ระหว่างศูนย์กับลูกค้าเองเนี่ยมันสามารถที่จะ เมคใบจองขึ้นมาได้ใช่ไหม ว่า เขียนใบจองเป็นปีห้าห้าเพื่อให้ได้รับสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ย
ก็ถ้าตามตรงเราก็สามารถช่วยเหลือลูกค้าได้นะครับ
อ๋อ ซึ่งรัฐบาลตรวจสอบยาก
ก็น่าจะตรวจสอบยาก
อืม
นะครับ
อืม ก็เลยคิดว่าแนวทางน่าจะขยายไปเลย
ขยายออกไปเลยครับจน
เออแต่จองปีหน้าก็ได้ แบบนั้นแบบนั้นหรือเปล่า
ขยายผมว่าใช้เรื่องงบประมาณของรัฐบาลดีกว่าที่บอกมีหมื่นสองหมื่นล้านอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
ว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่ก็ขยายไปเรื่อยๆแต่อาจจะอาจจะมี deadline สัก สามเดือนสี่เดือนก็ได้
อืม
จนมันใกล้ๆแล้วมันจะหมดแล้วเรามาดูอีกทีนึงว่าจะขยับขยายยังไงว่างบประมาณตอนนั้นหมดหรือยังนะครับเพราะยังไงตัวนี้ที่รัฐบาลคิดมาเนี่ยก็
ครับ
มันก็ค่อนข้าง work นะฮะเพราะทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจทำให้คนที่ไม่มีรถก็อยากมีรถ
อืม ครับเฉลี่ยแล้วตอนนี้เนี่ยคนที่จองรถเนี่ยต้องรอรถนานขนาดไหน
ก็โดยหลักอย่างต่ำก็สามเดือนถึงหกเดือนขึ้นไปนะครับแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ เออ
ประมาณนี้
เอออย่างรุ่นที่ยอดนิยมหน่อยก็รอนานหน่อย
รอนานหน่อยใช่ครับอย่างพวกอีโคคาร์พวกอะไรเงี้ยก็จะนานมากห้าหกเดือนขึ้นไป
ครับ ครับ อืมเป็นเพราะว่ากำลังการผลิตนี่มีปัญหาเลยไง
คือมันอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางด้วยเพราะว่ามันกระทบอย่างหนักในปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
เออ เออ
และส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องพอนโยบายรัฐบาลเนี่ยกระตุ้นตรงนี้มานะครับความต้องการมันก็
ครับ
อัดอั้นจากปีที่แล้ว
ครับ
แล้วความต้องการล่วงหน้าก็พุ่งเข้ามารวมกันในภายในปีนี้
ครับ
ทำให้ มันมากกว่ากำลังการผลิตในปกติภายในปีนึงที่ผลิตได้
อืม
นะฮะมันก็เลยล้นกันออกมาอย่างนี้นะครับ
ครับมีลูกค้าถามหรือว่ากังวลไหมว่าเอ๊ะถ้าเกิดเขาจองรถแล้วเขารับรถไม่ทันปีนี้เนี่ยเขาจะได้สิทธิ์ในโครงการนี้หรือเปล่า
มีมีฮะมีตลอดฮะเพราะเขากังวลว่าถ้าสมมุติว่า ยี่ห้อนี้ไม่มีรถให้เขาเขาก็อาจจะต้องไปหายี่ห้อไหนที่มีรถเขาให้เขาได้แล้วก็เขาสามารถได้รับหนึ่งแสนนี้ด้วย
อืม
นะฮะมีผลเลย
สำหรับหลักเกณฑ์คืนภาษีรถคันแรกกำลังจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ โดยมีข่าวว่ากระทรวงการคลังจะเสนอครม.ขยายสิทธิ์ให้ผู้จองรถภายในปีนี้ แต่รับรถไม่ทันต้องรับรถในปีหน้าสามารถใช้สิทธิ์ได้โดยไม่เสียสิทธิ์ ซึ่งก็คงต้องรอดูข้อสรุปครับว่าจะออกมาอย่างไรครับ เลียบแซมกระโทกถ่ายภาพบรรจงชีวมงคลการรายงาน
ค่ะขอบคุณคุณบรรจงและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะหลังจากบ้านเราเริ่มฟื้นตัวนะคะหลังจากเจอปัญหาน้ำท่วมใหญ่ในปลายปีที่แล้วประกอบกับโครงการคืนภาษีสำหรับรถยนต์คันแรกของทางรัฐบาลทำให้เรียกได้ว่าตอนนี้อุตสาหกรรมยานยนต์สดใสมากนะคะผลิตกันแทบไม่ทันเลยทีเดียวค่ะโดยเรามีข้อมูลจากกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะระบุว่าเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาการผลิตรถยนต์ของไทยทำสถิติสูงสุดในรอบ ห้าสิบ ปีสามารถผลิตได้รวม สองแสนสองพัน คันเพิ่มขึ้นจากเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยสำคัญก็เนื่องจากโรงงานต่างๆสามารถกลับมาเดินสายผลิตได้ตามปกติหลังได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมใหญ่เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ โดยกลุ่มผู้ผลิตรถยนต์คาดว่าการผลิตโดยรวมปีนี้จะทำได้ประมาณ สองล้านสองแสน คัน มากกว่าปีที่แล้ว ห้าสิบ เอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกค่ายต่างพยายามเร่งการผลิตนะคะเพื่อให้ทันกับการส่งมอบลูกค้าในประเทศที่มีความต้องการขยายตัวเพิ่มขึ้นส่งผลให้การซื้อขายรถยนต์ยอดนิยมบางรุ่นต้องรอไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และปีนี้จะเป็นปีแรกนะคะที่ไทยเราผลิตรถยนต์เพื่อใช้ในประเทศมากกว่าการส่งออกเป็นครั้งแรกในรอบ ห้า ปีโดยมียอดคำสั่งซื้อในประเทศสูงถึง หนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านสองแสนคันจากกำลังผลิตปีนี้อยู่ที่ สองล้านสองแสนคันซึ่งเป็นผลมาจากนโยบายรถคันแรกและกำลังซื้อที่ฟื้นตัวค่ะ อย่างไรก็ตามยอดการผลิตที่เพิ่มขึ้นนั้นนะคะอีกส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากตลาดต่างประเทศได้แก่กลุ่มประเทศอาเซียนออสเตรเลียตะวันออกกลางและยุโรปโดยเดือนพฤษภาคมมีการส่งออกรถสำเร็จรูปหรือ ซี บี ยู จากไทยรวมทั้งสิ้น แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย คันมากกว่าเดือนพฤษภาคมของปีที่แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะคิดเป็นมูลค่าการส่งออก สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทขณะเดียวกันยังมียอดการส่งออกเครื่องยนต์และชิ้นส่วนต่างๆอีกด้วยค่ะ ด้านสำนักงานเศรษฐกิจการคลังระบุตัวเลขประชาชนที่มาขอใช้สิทธิ์รถยนต์คันแรกนะคะจากข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาพบว่ามีจำนวนสูงถึง เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด คันส่วนตัวเลขที่ยังอยู่ระหว่างการรอดำเนินการในส่วนอื่นๆอีกไม่ต่ำกว่า สองแสน คันนะคะนับว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะว่ามีประชาชนจำนวนมากที่มาขอใช้สิทธิ์ในโครงการนี้เพราะตามเป้าหมายที่รัฐบาลกำหนดก็คือมีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่า ห้าแสน รายคิดเป็นเงินภาษีที่ใช้ดำเนินการประมาณ สามหมื่น ล้านบาทนะคะ คุณผู้ชมคะพักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาดูเรื่องใกล้ๆตัวนะคะสำหรับใครที่เช่าหอพักเช่าอพาร์ตเมนต์เช่าคอนโดมิเนียมแล้วต้องจ่ายค่าไฟในราคาต่อยูนิตที่แพงเกินไปทางสคบหรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคมีแนวทางในการแก้ปัญหานี้นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดกันค่ะ
สนับสนุนโดยสลากออมทรัพย์ทวีสินของธกส กลุ่มปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
เมื่อเร็วๆนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนบริษัทบางจากปิโตรเลียมและสมาคมผู้ผลิตปัจจัยทางการเกษตรอาทิบริษัทปุ๋ยยาปราบศัตรูพืชและเมล็ดพันธุ์เพิ่มสิทธิประโยชน์จากการใช้บัตรสินเชื่อเกษตรกรในการลดภาระดอกเบี้ยให้กับเกษตรกรนานถึงห้าเดือนโดยในกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันจะงดดอกเบี้ยในอัตราเจ็ดสตางค์ต่อลิตรเป็นระยะเวลาสามสิบวันนับจากวันที่ใช้จ่ายผ่านบัตรส่วนสมาคมผู้ผลิตปัจจัยทางการเกษตรจะงดดอกเบี้ยเป็นระยะเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
วันนี้นะครับก็ทางปตทรวมถึงบางจากด้วยนะครับก็ มีส่วนร่วมสำคัญนะครับในการ สนับสนุนโครงการบัตรเครดิต เกษตรกรนะครับเพื่อให้ทางเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะใช้บัตรนี้เติมน้ำมันนะครับ
เหงื่อตัวการทำให้หน้ายิ่งดูหมองคล้ำ คุณจัดการได้
ใหม่ครีมการนิเย่เมน Turbo Light Oil Control เพื่อจัดการเหงื่อแร่ธาตุช่วยดูดซับดีกว่าแป้ง ห้า เท่า หน้าไม่ชุ่มเหงื่อตลอดวัน ผิวจึงดูกระจ่างใส ไม่มัน ใหม่ครีมการนิเย่เมนแบบซอง
ชีวิตผมไม่ต้องพึ่งโชค
ปลอดภัยสูงสุดด้วยดิสเบรกสี่ล้อ และช่วงล่างที่ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยม Chevrolet Trailblazer ใจถึงก็ไปถึง
ทุกๆวัน ฝุ่นมลภาวะ และสิ่งสกปรกตกค้างบนหนังศีรษะ และอาจทำให้เกิดรังแค ใหม่ Clear Men Deep Clean พร้อม Activated Carbon ที่มีพลังช่วยดูดซับสิ่งสกปรกอย่างล้ำลึกทำความสะอาดและขจัดสิ่งสกปรกตกค้างบนหนังศีรษะที่อาจทำให้เกิดรังแค หนังศีรษะสะอาดล้ำลึกจุดจบของรังแค ใหม่ Clear Men Deep Clean จุดจบของรังแค
สำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครอง เป็นหน่วยงานให้บริการด้านการทะเบียน และบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อรักษาสิทธิของคนไทย โดยนำเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยมาให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ เชื่อมโยงระบบฐานข้อมูลกับสำนักทะเบียนกว่า สองพัน แห่ง และหน่วยงานของรัฐกว่า หนึ่งร้อย หน่วยงาน
ระบบการทะเบียนที่ทันสมัยและเป็นสากล เป็นเป้าหมายสำคัญของรัฐบาล ในการให้บริการที่ดีที่สุด กับพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ
คนอย่างผมทำอะไรต้องพิสูจน์ได้ฮาร์ดี้เบเนคอลผมพิสูจน์แล้ว ขอแนะนำเครื่องดื่มธัญญาหารสำเร็จรูปและกาแฟเบเนคอลผสมเพนสตานอลเอสเตอร์ คุณก็พิสูจน์ได้
รูปงาม นามไพเราะ ทรงคุณค่าแก่การครอบครอง สลากออมทรัพย์ทวีสินของธกส ชุดกล้วยไม้พระนาม มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งสูงสุด ยี่สิบสาม ล้านบาทถึง สามสิบหก ครั้ง รางวัลรวมต่องวดกว่า หกสิบแปด ล้านบาท รีบออมพร้อมรับโชค ที่ธกสทุกสาขาค่ะ
เพราะทุกกิจกรรมอาจทำให้ผมเสียโดยไม่รู้ตัว ชมเลือก L'Oreal Total Repair ไฟว์
สูตรเฉพาะที่มีซีเมนเซรามายให้ผมดูสุขภาพดีจากโคนจรดปลาย
ห้าปัญหาผมเสียจัดการได้ในหนึ่งเดียว
L'Oreal Total Repair ไฟว์
เพียง ยี่สิบบาท
พินิจรัตนโกสินทร์ตอน วัดชิโนรสารามวรวิหาร วัดชิโนรสารามวรวิหาร หรือวัดชิโนรส ตั้งอยู่ริมคลองมอน ตรงข้ามกับกรมอู่ทหารเรือ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาปรมานุชิตชิโนรส พระอุโบสถมีศิลปะผสมแบบสมัยรัชกาลที่สาม คือหลังคามุงกระเบื้องประดับช่อฟ้าใบระกา หน้าบันประดับปูนปั้นเป็นรูปกิ่งไม้ ดอกไม้ มีเทพนมครึ่งองค์อยู่ตรงกลาง จิตรกรรมฝาผนังนับว่าแปลกกว่าที่อื่น ด้านหน้าพระประธานเขียนภาพแผนที่วัดชิโนรส แผนที่คลอง แม่น้ำ และแผนที่พระบรมมหาราชวัง ด้านนอกยังมีกุฏิเก่าของกรมพระยาปรมานุชิตชิโนรสที่ใช้จำพรรษาอยู่ด้วย
คุณผู้ชมคะทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบเล็งที่จะมีการกำหนดเพดานการจัดเก็บค่าไฟฟ้าสำหรับผู้เช่าหอพักเช่าอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดมิเนียมให้ราคานั้นเป็นธรรมกับผู้บริโภคนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะผู้บริโภคหลายรายได้ไปร้องเรียนกับสคบว่าถูกเอารัดเอาเปรียบทางสคบบอกว่าจะมีการช่วยเหลือดูแลในเรื่องนี้นะคะนอกจากกำหนดเพดานเรื่องของการจัดเก็บค่าไฟฟ้าแล้วยังมีการกำหนดให้ทางหอพักควรที่จะไปขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยวันนี้คุณภาสพลโตหอมบุตรลงพื้นที่นะคะเพื่อไปคุยกับเจ้าของหอพักไปคุยกับคนเช่าหอพักนะคะว่าการคิดอัตราค่าไฟฟ้าต่อหน่วยของหอพักเป็นอย่างไรแล้วก็ถูกเอารัดเอาเปรียบกันอย่างไรบ้างจะหาแนวทางการแก้ปัญหาในเรื่องนี้ยังไงดีนะคะเราไปติดตามพร้อมกันจากคุณภาสพลค่ะ
คุณเขมมาสอนครับ จากที่ชาวบ้านและนิสิตนักศึกษานะครับ ที่เช่าอาศัยหอพักอยู่นะครับ ได้รับความเดือดร้อนจากที่รายเดือนนั้นเขาต้องเสียค่ากระแสไฟฟ้านั้นเกินความเป็นจริงนะครับ แน่นอนครับกรณีแบบนี้ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่เดือนมกราคมต้นปีที่ผ่านมานะครับ วันนี้ต้องบอกว่าชาวบ้านหลายรายนะครับ ได้ร้องเรียนไปที่สคบนะครับ ให้ประสานงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ ลงมาตรวจสอบนะครับ เพราะว่าการที่ผู้ประกอบการห้องเช่าหรือว่าอพาร์ตเมนต์คอนโดนั้น ปรับค่าไฟฟ้าเกินความเป็นจริงนั้น ผลกระทบนะครับ ตกมาอยู่กับพวกเขาครับ
หลายคนที่พักอาศัยอยู่ตามหอพัก ห้องเช่า อพาร์ตเมนต์ หรือคอนโดมิเนียม ที่ต้องจ่ายค่าไฟฟ้าตามข้อกำหนดของผู้ประกอบการในแต่ละที่ โดยเจ้าของกิจการมักจะคิดค่าไฟฟ้าบวกเพิ่มเข้าไปจากราคาจริง ที่การไฟฟ้าคิดราคาค่าใช้จ่ายมา จนเกิดการร้องเรียนถึงความไม่เป็นธรรมตามมา เจ้าของหอพักรายนี้บอกว่าที่ผ่านมาได้เก็บค่าไฟฟ้าตามส่วนกลางมาโดยตลอด ไม่ได้บวกแม้แต่หน่วยเดียว แต่ก็มีบางห้องเช่าร้องเรียนมาบ้าง แต่ก็แก้ปัญหาได้ ซึ่งเร็วๆนี้จำเป็นต้องปรับขึ้นเล็กน้อย คนเช่าต้องทำใจ
ตอนนี้มันขึ้นเท่าไหร่สามสิบตังค์ใช่ไหม
ใช่
ต่อสามสิบตังค์แต่ว่า พอพอถึงเราเนี่ยมันตกตกห้าสิบตังค์ ต่อหน่วย
ทำไมมันอย่างนั้นอ่ะ
อ่ะมันมันมันคูณได้ไงฮะ มันมีมันมีอะไรอะ หน่วยวัดทั้งหมดใช่ไหมหน่วยหน่วยหน่วยที่ใช้เป็นเทียบเทียบเทียบกับเดือนเดือนเก่า ใช่ไหมฮะ เทียบเดือนเก่ามันจะมีค่า เอฟ ที เพิ่มขึ้น อีกที่ประมาณยี่สิบตังค์ สรุปแล้วเราตกตกเพิ่มเดือนละห้าสิบตังค์ต่อ ต่อหน่วยหมายความว่าเรา ก็ปรึกษากันดูว่าจะจะจะเก็บเพิ่มห้าสิบตังค์หรือจะเก็บบาท
จากผู้เช่า
อ่า ตอนนี้
ก็คือกำลังหารือกันอยู่
ตั้งเป้าว่าเดือนนี้เดือนนี้ไม่จะเก็บห้าสิบตังค์
จากผู้เช่า
ครับ
ขอเพิ่ม
ขอเพิ่ม
คงไม่มีปัญหาอะไรมั้ง
ถ้าบาทนั้นจะมีปัญหาแต่ให้ตังค์นั้นคงน่าจะมีปัญหาแต่ว่าเงินการการทอนค่อนข้างยาก แต่ว่า แต่ถ้าถ้าถ้าแบบตามตามเป็นอะไรถ้าเกิดเป็นผู้บริโภคที่แบบ เป็นธรรมจริงๆนะต้องเก็บห้าสิบตังค์ถ้าเราเรามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นห้าสิบตังค์ต่อหน่วย
ผู้เช่ารายนี้เกิดความรู้สึกว่าค่าไฟฟ้าที่ต้องจ่ายนั้นแพงเกินจริงไปมากทั้งที่ตัวเองทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกเดือนยิ่งทราบมาว่าเจ้าของหอพักจะปรับขึ้นค่าไฟฟ้าคงรับไม่ได้แน่เพราะที่ผ่านมายังไม่มีคำตอบส่วนต่างค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้นในรอบบิลที่ผ่านมา
ขอเจ้าของหอตรวจสอบหน่อยเพราะว่าเราผิดปกติ คือเรา
ที่เคยมีนะข้างหลังข้างหลังพี่ใช่ไหม เขาก็จะบอกว่าถ้าไฟมันน้อยก็จะขึ้นอย่างเงี้ยพี่ก็เลยเหมือนไม่ค่อยพอใจตรงนี้มากกว่าทำไมพี่ประหยัดพี่ก็ต้องใช่ไหม ถ้าสมมติเราเป็นเจ้าของหอพี่ประหยัดเราก็ต้องประหยัดด้วยใช่ป่ะแล้วจะมาว่าพี่ประหยัดแล้วเราขึ้นแพงได้ไงพี่ก็เลยไม่พอใจตรงนี้แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะพูดอะไรไม่ได้เราก็ต้องอาศัยเขาอยู่ใช่ปะล่ะ
คือมันผิดสังเกตว่าเอ๊ะทำไมตัวเลขเดือนนี้เรามันขึ้นเยอะ
ด้วย ด้วย ขึ้นสามสี่ร้อยแต่บางทีที่
แล้วทำไมไม่ขอให้เขาตรวจสอบมิเตอร์ล่ะครับ
คุณไม่พอใจคุณก็ไม่ต้องอยู่สิ
อันนี้เขาพูดมา
น่าคำตอบมันน่าจะเป็นอย่างนั้น
แม้จะมีการร้องเรียนจากประชาชนถึงการปรับขึ้นค่าไฟฟ้าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้หน่วยละ หนึ่งถึงสอง บาททั้งที่รัฐบาลได้ชะลอปรับขึ้นค่าไฟฟ้าอัตโนมัติหรือ เอฟ ที สำหรับบิลที่จะเรียกเก็บในเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมอีก สามสิบ สตางค์ต่อหน่วยออกไปแล้วแต่ผู้ให้เช่าส่วนใหญ่ยืนยันที่จะเก็บค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้นสำหรับพื้นที่ที่มีการแจ้งปรับขึ้นค่าเช่าโดยเฉพาะห้องเช่าที่อยู่ใกล้กับสถานศึกษาเป็นต้นอเนกพลพิโยถ่ายภาพภาสพลโตหอมบุตรฮาร์ดคอข่าวรายงานครับ
ค่ะขอบคุณคุณภาสพลและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องนี้นะคะทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบจะมีแนวทางในการช่วยเหลือผู้บริโภคที่เช่าหอพักเช่าอพาร์ตเมนต์เช่าคอนโดมิเนียมแล้วก็ถูกเอารัดเอาเปรียบแบบนี้อย่างไรนะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้คุยกับท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคคุณจิรชัยมูลทองโรยตอนนี้ท่านรองเลขาอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะท่านรองเลขาคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเขมสอนครับ
ค่ะมีผู้บริโภคที่เช่าหอพักเช่าอพาร์ตเมนต์เช่าคอนโดมิเนียมไปร้องเรียนเรื่องของการถูกละเมิดสิทธิของผู้บริโภคมากน้อยขนาดไหนคะ
ครับก็ก็มีมีจำนวนเยอะเหมือนกันนะครับที่ร้องเรียนมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็เห็นว่าเอ๊ะแม้จะร้องเรียนมาไม่ถึงเป็นเป็นเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยนะครับแต่เราก็ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นปัญหาของส่วนรวมมากกว่า
ค่ะ
นะครับเพราะว่าการขึ้นค่าเช่าการขึ้นค่าสาธารณูปโภคเนี่ยนะครับมันควรที่จะมีมีความเป็นธรรมสำหรับผู้ที่มาเช่านะครับ ตรงนี้เราก็เลยจุดประกายขึ้นมาว่าเอ๊ะสคบต้องทำการคุ้มครองบริโภคในทุกๆเรื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเมื่อเมื่อวันเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมเองก็เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ สำนักงานของการกิจการพลังงานนะครับกรมการค้าภายใน และก็กลุ่มของผู้ประกอบการคือสมาคมหอพักนะครับ
ค่ะ
มาคุยกันว่าเอ๊ะไอ้มาตรการเหล่านี้นะครับเราจะมีแนวทางที่จะก่อให้เกิดความเป็นธรรมกับพวกเขาได้ได้หรือไม่นะครับ ก็ปรากฏว่าทางการไฟฟ้าเดิมก็บอกว่าเอ่อเขาเองเนี่ยเขาจำหน่ายไฟให้กับทางหอพักเจ้าของหอพักนะครับเอ่อสี่บาทมิเตอร์เอ่อหน่วยละสี่บาท
ค่ะ
แต่ว่าจำหน่ายไปแล้วเนี่ยเป็นเรื่องภายในหอพักเป็นเรื่องของผู้ประกอบการนั้นๆซึ่งเขาไม่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะผมบอกว่าเอออันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะถ้าท่านในในเชิงธุรกิจก็ว่ากันไปแต่ว่าในฐานะเป็นผู้บริโภคเนี่ยมันควรที่จะมีการกำหนดราคานะครับว่าเอขั้นต่ำควรเท่าไหร่เออไม่ควรจะเกินขั้นสูงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้เราก็คุยกันที่ประชุมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนของกรมค้าภายในเขามีกฎหมายอยู่คือพระราชบัญญัติราคาสินค้าและบริการสองห้าสี่สองเนี่ยนะครับเขาบอกว่าก็เป็นการกำหนดให้ทางผู้ประกอบการหอพักเนี่ยแสดงแสดงรายการค่าบริการ
ค่ะ
นะครับว่าค่าน้ำยูนิตเท่าไหร่ค่าไฟยูนิตเท่าไหร่ไอ้เขามีอยู่แต่เขาบอกว่ากรณีที่เป็นกำหนดเพดานเนี่ยนะครับเขาเขายังไม่ได้พิจารณาเรื่องแบบนี้ว่างั้น
ค่ะ ค่ะ ตามปกติค่าไฟฟ้าหน่วยละสี่บาท
นะครับ
แล้วตามหอพักตามคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์ที่ผู้บริโภคเขาไปร้องเรียนนะคะ เขาคิดเพิ่มคิดแพงขึ้นขนาดไหนคะท่านรองเลขาคะ
ก็ คิดคิดจากผู้เช่าในหน่วยละเจ็ดถึงแปดบาทบางที่สิบบาทก็มี
ค่ะ
นะครับถามว่าสมัยสมัยไปขึ้นที่มันสูงไปกว่านี้เขาบอกว่าบางหอพักเขามีเขามีส่วนกลางคือค่าบริหารส่วนกลางนะครับเช่นไฟทางเดินบ้างนะครับไฟบริเวณรอบๆเอ่อรอบรอบๆอาคารบ้างเขาบอกเขาก็มาคิดบวกในตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งตรงนี้เราก็มองดูแล้วว่าเอมันมันมันคงจะไม่ไม่ค่อยเป็นธรรมนักนะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็ตามเรียนคุณเขมสอนนะครับว่าหอพักเนี่ย
ค่ะ
มีการจดทะเบียนได้รับใบอนุญาตการจดทะเบียนเนี่ยผมดูแล้วไม่กี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
อืมค่ะ
นะเขาบอกว่าเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มีการขออนุญาตที่ถูกต้อง
ค่ะ แบบนี้ท่านรองเลขามองว่า
นะครับนะครับซึ่งตรงนี้เราก็คงจะต้องติดตามกันละนะฮะ
ค่ะ
แต่ในส่วนของสคบเองเนี่ยเราเรามีการดูแลผู้ที่พักอาศัยในหอพักในบ้านเช่าเนี่ยนะครับ
มองว่าอยากจะ ค่ะ
ในเรื่องของเงินค่าประกันจากการเช่าที่อยู่อาศัยนะครับเราเราเรามีอยู่แล้วนะครับ ก็คือว่าเช่น
ค่ะ
มีผู้พวกไปเช่าหอพักเนี่ยแล้วก็ทางหอพักก็จะเรียกเก็บเงินค่าประกันจากการเช่าเนี่ยนะครับสมมติเดือนละสองพันนะครับเขาเก็บสองเดือนก็คือสี่พัน แล้วเงินสี่พันถามว่าเงินอะไรก็เงินประกันจากการจากการที่มาเช่าหอพักเขาอยู่ตรงนี้เขาก็บอกคุ้มครองหลักฐานการรับเงิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าหากว่าเอ่อเลิกเช่านะครับเลิกเช่าก็ต้องทางหอพักก็จะคืนค่าค่าประกันเนี่ยให้ทันทีที่ที่ที่เลิกเลิกเช่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรื่องยังไงก็ตามในเรื่องอัตราค่าไฟฟ้าก็ดีค่าประปาก็ดีนะครับก็เป็นเป็นเป็นที่เรามาหารือกันเป็นการภายในในกลุ่มของส่วนราชการในกลุ่มของผู้ประกอบการนะครับเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็ฝากการบ้านทุกส่วนไปหาแนวทางว่าจะมีมาตรการเชิงกฎหมายอะไรบ้างที่สามารถจะมากำหนดราคาอัตราค่าบริการค่าน้ำค่าไฟตรงนี้ได้บ้างนะครับ
ค่ะ
ก็ฝากทางไฟฟ้าไปนะครับฝากกรมค้าภายในไปบอกว่าในกลางเดือนหน้าก็จะขอเชิญร่วมประชุมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะท่านรองเลขามองว่าควรจะออกมาเป็นกฎหมายเลยไหมคะสำหรับการกำหนดเพดานเรื่องของค่าไฟฟ้าสำหรับหอพักอะไรต่างๆเหล่านี้
มันมีสองส่วนนะฮะถ้ากฎหมายที่สามารถจะจะดำเนินการได้เราก็จะดำเนินการตามกฎหมายไปหมายความว่าถ้ากฎหมายให้ ให้ให้อำนาจในการที่จะมากำหนดตรงนี้นะครับ เช่นเช่นในส่วนของสคบเราเองเนี่ยเรามีประกาศกรรมการสัญญาเรื่องให้ธุรกิจบ้านที่อยู่อาศัยเป็นธุรกิจควบคุมสัญญานะครับเรากำลังจะมาดูอยู่ว่าเราจะกำหนดในเรื่องของสาธารณูปโภคเหล่านี้ได้ไหมค่าน้ำค่าไฟก็ไฟฟ้าก็คิดต้นทุนมานะฮะผู้ประกอบการคิดต้นทุนมาราคาที่มันทำควรจะเป็นราคาราคาอะไร
ค่ะ
อันนี้ส่วนหนึ่งนะในกฎหมาย
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็เห็นหลายมหาลัยที่จัดจัดโครงการหอพักติดดาวนะครับ เราเราเราก็กำลังประสานอยู่นะครับว่าทำยังไงถึงจะ
ค่ะ
สร้างความเป็นธรรมให้พวกเขาได้บ้างนะครับอาจจะมีการลักษณะบันทึกความตกลงร่วมกันนะครับที่จะมากำหนดความเป็นธรรมตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่แม้กฎหมายที่ยังดำเนินการยังไม่ชัดเจนเราอาจจะไปขอความร่วมมือและมากำหนดตรงนี้นะครับเมื่อกำหนดแล้วเราก็จะประกาศประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าหอพักเหล่านี้เป็นหอพักที่
ค่ะ
ผู้ประกอบการเขามีจริยธรรมมีคุณธรรมนะครับ
ค่ะ นอกเหนือจากดูแลคุ้มครองเรื่องของค่าน้ำค่าไฟสำหรับหอพักแล้วนะคะ จะสามารถเข้าไปคุ้มครองในส่วนของค่าเช่าได้ด้วยไหมคะ
ค่าเช่านี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะเพราะมองดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่มีการไม่มีใครที่จะไปดูแลเรื่องอัตราค่าเช่า
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะคุณเกศรบางทีให้เช่าตามอัธยาศัยก็มีนะครับ สามพันห้าร้อย ถ้ามีติดเครื่องปรับอากาศด้วยเป็น สี่พัน สี่พันห้าร้อย นะครับไม่มีใครที่เข้าไปดูโดยตรงผมมองดูนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่คงจะต้องมาหารือกันว่าเอในส่วนของผู้ประกอบการนะครับเออคุณคิดอย่างไรนะครับแล้วก็มีค่าบริหารจัดการอย่างไรก็คงจะต้อง คุยในในกลุ่มของราชการก็ดีในกลุ่มของผู้ประกอบการก็ดีนะครับที่จะมา
ค่ะ
สร้างความเป็นธรรมบริโภคครับครับ
ค่ะ เอาละค่ะ แล้วจะติดตามความคืบหน้าต่อนะคะ ขอบพระคุณท่านรองเลขาเป็นอย่างสูงนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าเรากลับมาในช่วงสุดท้ายของ ฮาร์ดคอร์ข่าวค่ะ
สนับสนุนโดยสลากออมทรัพย์ทวีสินของธกส กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมแพนสตานอลเอสเตอร์ตราเบนิคอล ทุกหยดซ่าโซดาสิงห์
ลูคัส
ว่าไงเกรซ
เชื่อมต่ออย่างเหนือชั้นกับ Ford Fiesta ใหม่ เทคโนโลยีอัจฉริยะของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ที ไอ วี ซี ที มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ Power Shift หก Speed ฟรี ประกันภัยชั้นหนึ่ง พร้อมรับสิทธิ์คืนเงินตามนโยบายรถคันแรก ยุ่งทั้งวันหน้าเลยหมองคล้ำ ต้องฟื้นบำรุงให้หน้าดูใสได้ทันที
ใหม่ Garnier Light Mask สามพลังบำรุงน้ำแร่จากทิเบต ให้ essence เทียบเท่าปริมาณครีมเพื่อผิวใส สิบ เท่า
ดูใสทันที จุดด่างดำดูจางลง ปิ้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
Garnier Light Mask
ร่วมโหวตดาวดวงใหม่กับเจเล่บิวตี้ M Star Search ชิงรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท รีบโหวตคลิปวิดีโอพร้อมโค้ดบนซองผ่านเว็บไซต์หรือ เอส เอ็ม เอส เพื่อลุ้นรับผลิตภัณฑ์ Apple ครบเซตหมดเขต ยี่สิบเจ็ด กันยายนศกนี้ ดูรายละเอียดที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เจเล่คลับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วครับวันนี้
กรมการปกครองได้จัดอบรมปลัดจังหวัดและนายอำเภอทั่วประเทศเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับกฎกระทรวงว่าด้วยการสอบสวนความผิดอาญาบางประเภทในจังหวัดอื่นนอกจากกรุงเทพมหานครของกรมการปกครองนั่นหมายความว่าคดีความหลายๆคดีพี่น้องประชาชนจะได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น
กรมการปกครองพร้อมให้บริการด้านอำนวยความเป็นธรรมถ้าท่านมีปัญหากรุณาปรึกษาในอำเภอท้องที่ครับ
เปลี่ยนจากมือถือที่โทรได้อย่างเดียวมาเป็น TrueMove H สาม จี Plus
ได้เวลาที่แรงแรงถึงใจ ได้เวลาแห่งความสุขในวันนี้ที่ดีกว่าโลกไม่สิ้นสุดเปลี่ยนให้ไม่เคยหยุดเปลี่ยนเลยมันแรงถึงใจ
เปลี่ยนมาใช้ TrueMove H สาม จี Plus โทรชัดเน็ตแรงถึงใจกว่าเดิมนะครับ
บัตรออมสินวีซ่าเดบิต ถอนโอนจ่ายได้ทุกที่ทุกเวลา สอบถามโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
กำลังซ้อมรำชุดใหม่เลยเนี่ย
เปล่าซ้อมแห่งานบุญอยู่พี่
โอ้โหน่าสนุกจังเลย
มางานบุญเข้าพรรษาปีนี้มีทั้งความสนุกและได้กุศลประเพณีตักบาตรดอกไม้จังหวัดสระบุรีประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดอุบลราชธานีประเพณีตักบาตรบนหลังช้างจังหวัดสุรินทร์ประเพณีเข้าพรรษาที่หลอมรวมศรัทธาแห่งชาวพุทธหนึ่งในสีสันประเพณีไทยหนึ่งใน Miracle Thailand
พร้อมหรือยัง
ที่จะพบกับความมหัศจรรย์สัมผัสสีสันประเทศไทย
ไปด้วยกันนะครับ
มหัศจรรย์ไทยแลนด์เที่ยวสนุกสุขใจไปกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ต้นไม้ ถ้ารากดูดซึมไม่เต็มที่ ก็อาจเกิดการหลุดร่วง
ใหม่ L'Oreal For Repair ปฏิบัติการเพื่อฟื้นฟูผมขาดหลุดร่วงครั้งยิ่งใหญ่ สูตรเดียวของ L'Oreal ที่มีอาร์จินีน ตรงเข้าช่วยบำรุงหนังศีรษะโคนผม และเส้นผม ทั้ง สาม จุดสำคัญ ยืนยันโดยผู้หญิง แปด ใน สิบ
และใหม่ รู้สึกหนังศีรษะและสุขภาพผมแข็งแรงขึ้น ผมใหม่ดูหนานุ่มขึ้น ไม่ขาดหลุดร่วง
L'Oreal For Repair
คุณค่าที่เราคู่ควร
หมดเวลาของ ฮาร์ดคอร์ ข่าวในวันนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะ วันนี้จะลากันไปที่ภาพของอิทธิพลจากพายุโซนร้อนวีเซนเต้ที่ทำให้ตอนนี้นะคะ หลายพื้นที่ทางภาคเหนือเกิดฝนตกหนักนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดน้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมถนนสายแม่ฮ่องสอนกุงไม้สักตำบลปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน กระแสน้ำกัดเซาะไหลทางนะคะ จนทำให้ถนนทรุดในหลายช่วงเลยทีเดียวค่ะ ลากันไปที่ภาพนี้และกลับมาพบกับฮาร์ดคอร์ข่าวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมและทุกๆ เอส เอ็ม เอส ค่ะ สวัสดีค่ะ